หนึ่ง นับไปที่จังหวัดจันทร์วัดสะตอน้อย เป็นวาระที่สอง ได้ให้ทั้งชวน ญาติโยมลูกหลานทุกคน ให้ไปที่วัดสะตอน้อย วันที่สิบเอ็ด กรกฎาคม ให้ไป หลายหลายคน ไปตามที่โน่นแหละให้รู้จักกับวัดสะตอน้อย ของหลวงปู่ เป็นคนสร้างเอง ให้ไปทุกๆคน จะได้ รู้จักวัดสะตอน้อย แล้ว <coughs> หลวงปู่ก็ต้องไปทอดกฐินอีก ทอดที่โน่นแล้วให้ลูกหลานมา ทอดที่ วัด พัฒนาธรรมาราม ช่องจอม บ้านด่าน วันลอยกระทงแหละ ให้ญาติโยมลูกหลานมาเยอะๆ แล้วหลวงปู่ก็ทำ อย่างอื่น ทำเป็นรูปหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ ให้เขาทำเป็นกองกฐิน กองละพัน ให้รูปเหมือน องค์หนึ่ง ให้ได้มา จับจองทุกๆคน เราจะไปที่จังหวัดจันทร์ก็ต้องบอกทางนู้นอีกด้วย แล้วเอารูปรอ ไปด้วย ทีนี้ก็เราก็วันนี้ก็จบแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ให้เตรียม เอาของใส่รถไปไม่ต้องอยู่นาน ทำได้แล้วแล้วก็คนอื่นเขาจองเขาจะอยากได้ พระที่มาสวดเมื่อกี้ก็เขาว่าจองแล้ว ไม่รู้จองของใคร เดี๋ยวไปที่จังหวัดจันทร์สามเจ้า ก็เรารวมทางนู้นอีก หลวงปู่ก็ไป ปลุกเสกวันนั้นก็กลับวันนั้นแหละ จะมาทำพิธี ห้องแถว ให้เขาเอาของมาจะได้เจริญพุทธมนต์ให้เขา วันที่สิบเก้า เอาบอกเท่านั้นแหละไม่รู้แล้ว
สาธุ